ไปเที่ยวจีนสนุกแค่ไหนก็ต้องรู้วิธีจ่ายเงินให้คล่อง วันนี้ We Go Round จะมาแนะนำวิธีจ่ายเงินสำหรับคนที่จะไปเที่ยวจีนกันครับ วิธีที่ 1 คิดว่าหลายท่านน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วสำหรับแอปพลิเคชัน Alipay กับ WeChat Pay เป็น 2 แอปที่คนจีนนิยมใช้กันมากเพราะสามารถทำได้ทุกอย่างตั้งแต่ชำระเงินจองตั๋วไปจนถึงสั่งอาหาร เพียงแค่เปิดแอปสแกน QR Code ก็สามารถชำระเงินได้ทันที ทั้งยังรองรับการผูกบัตรเครดิตและบัตรเดบิตทำให้การเติมเงินเข้าแอปเป็นเรื่องง่ายมากๆ วิธีที่ 2สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทย การใช้ True Money Wallet ที่คุ้นเคยอยู่แล้วในการเดินทางไปเที่ยวจีน ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยครับ เพราะสามารถผูกบัตรเครดิตไทยได้ สะดวกสบายในการเติมเงิน และยังใช้จ่ายได้ในหลายร้านค้าที่รองรับการชำระเงินผ่าน QR Code เหมือนกับ Alipay และ WeChat Pay เลย วิธีที่ 3 บัตร Travel Card คือตัวช่วยสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางไปจีน เพราะช่วยให้คุณสามารถแลกเงินหยวนได้อย่างรวดเร็ว และสะดวกสบายในอัตราแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่า นอกจากนี้ยังสามารถใช้รูดชำระสินค้าและบริการได้ที่ร้านค้าทั่วไปอีกด้วย นั่นคือ 3 วิธีที่ผมเอามาฝากทุกคนกัน แต่ว่ายังไงก็อย่าลืมพกเงินสดติดตัวไว้บ้างสำหรับใช้จ่ายให้กับร้านค้าเล็กๆที่อาจจะยังไม่รับบัตรหรือรองรับการสแกนจ่ายนั่นเองครับ